สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับแอนนี่ฟอร์ดทีมงานฟอร์ดบานปลายจากฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ วันนี้แอนพารถยนต์รุ่น Ford XL Plus นั่นเอง คันนี้จะเป็น 4 ประตู XL Plus นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 749,000 บาทค่ะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตรนะคะ ให้กำลังสูงสุดถึง 160 แรงม้าเลย แล้วก็เป็นรุ่นที่มีระบบรักษาความปลอดภัยมาให้ครบด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS นะคะ ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ รุ่นนี้มีแล้วนะ แล้วก็มี Airbag ให้คู่หน้าด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ด้วยความสูงของตัวรถนะคะ สามารถลุยน้ำได้สูงสุดถึง 80 เซนเลยนะคะ ถือว่าเป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นของ Ford เลยนะคะ รุ่นนี้เดี๋ยวแอนจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมว่าคันนี้แอนได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมให้บ้างนะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ รุ่น XL Plus 4 ประตูเนี่ยกับแคปจะเหมือนกันก็คือเขาจะเป็นสีดำด้านรอบคันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วเนาะคันนี้ค่ะแอนได้เปลี่ยนตัวกระจังหน้าให้นะคะ เป็นกระจังหน้า Ford 3 มิติแบบนี้เลย two-tone เป็นสีดำตัดแดงนะคะ อันนี้จะเป็นทรง Raptor นะคะ แบบนี้เลย ส่วนด้านหน้านะคะแอนได้เปลี่ยนชุดกันชนหน้าให้ใหม่เลย เป็นชุด F150 นั่นเอง จะสังเกตว่า F150 เขาจะมีไฟ C อยู่ด้านกันชนด้านหน้าทั้งสองข้างเลยเนาะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มให้ด้วยนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้ในส่วนของชายกันชนแอนทำเป็นสีบรอนซ์เงินให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ ดูรีวิวของแอนอยู่ค่ะ บางคันก็จะเป็นสีดำด้าน บางคันก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะ หรืออยากได้เป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บอกได้เลยทำให้ได้หมดเลยนะคะ ในส่วนฝากระโปรงหน้าค่ะคันนี้แอนได้ติดตั้งเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยให้นะคะ เป็น two-tone สีตัวรถตัดกับสีดำด้านแบบนี้นะคะ พอเป็นสีตัดกันก็จะทำให้ด้านหน้ารถคันนี้ดูมีมิติมากขึ้นนั่นเอง รุ่นนี้เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาอีกอย่างนึงก็คือไฟหน้าเขาจะเป็นโคมลมดำอยู่แล้ว ก็จะทำให้ดูสปอร์ตไปในตัวอยู่แล้วนะคะ ที่เพิ่มเข้าไปให้ก็จะเป็นตัวครอบไฟหน้าแรนเจอร์แบบนี้เลย สีดำด้านนะคะ แล้วก็ด้านข้างโป่งล้อจะมาพร้อมกับเจ้าชุด F150 นั่นเอง จะเป็นขนาด 6 นิ้วนะคะ แต่อันนี้จะไม่ได้มีหมุดนะ แล้วก็ไม่ได้มีการเจาะตัวถังรถยนต์ลูกค้าเลยนะคะ จะใช้น็อตยึดที่มุมเดิมที่มาจากโรงงานหมดเลยนะคะ รวมไปถึงล้อแม็กค่ะ ขนาด 16 นิ้ว อันนี้จะเป็นล้อแม็ก Oasis นะคะ เป็นลายดอกไม้ ยางเนี่ยจะเป็นยาง Maxxis 700 นะคะ ส่วนซีรีส์ยางคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 265 70 R16 นั่นเอง แบบนี้เลยล้อแม็กอันมีให้ลูกค้าเลือกเยอะมาก สามารถขอรูปได้นะคะ add ไลน์มาก็ได้แล้วเดี๋ยวแอนส่งรูปให้ดูเนาะมีทั้ง 16 18 ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าเลยนะคะ ส่วนอื่นๆนะคะ รุ่นนี้เขาจะเป็นสีดำด้านให้แบบนี้อยู่แล้ว ที่แอนเพิ่มเข้าไปให้จะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิด คิ้วกันสาดแล้วก็ราวหลังคานั่นเอง เดี๋ยวขออนุญาตพาชมภายในนะคะ ภายในคันนี้นะคะ เปลี่ยนเบาะหนังให้เป็นเบาะสีดำเดินด้ายตะเข็บคู่สีแดง แล้วก็ในส่วนของแผงข้างประตูเนี่ยก็เปลี่ยนให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้เลย งานเรียบร้อยนะคะ ติดตั้งผ่านศูนย์ทุกชิ้นเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ตกแต่งรถนะคะ แล้วก็วันที่ลูกค้ารับรถเนี่ยมีการแจ้งคุ้มครองในส่วนของประกันภัยให้ด้วยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็มีมัลติฟังก์ชันมาให้จากโรงงานแล้วด้วย แล้วก็ แอนทำเป็นกุญแจรีโมทให้แบบนี้เลย พับเก็บได้นะคะ เหมือนกุญแจรุ่น XLT เลยนะคะ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆคันส่วนด้านข้างรถคันนี้นะคะ ลายกราฟิกอันนี้ ออกแบบได้เช่นเดียวกันอยากได้แบบไหนบอกได้เลย ส่วนสติกเกอร์ ถ้าลูกค้าอยากดูลายอะค่ะแอนมีให้เลือกมากกว่า 50 ลายเลย หรืออยากได้ลายไหนนะบอกได้เลยนะทำให้ได้หมดเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะแอนได้ติดตั้งเป็น roll bar เหล็ก Outlander เป็น roll bar เหล็ก 6 ขา มี 6 จุดยึดเกาะ แข็งแรงทนทานแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยอันนี้สามารถผูกรัดของทุกอย่างได้หมดเลยนะคะสำหรับตัว roll bar นี้ ด้านท้ายนะคะ ก็เพิ่มครอบไฟท้ายให้ ก็จะทำให้ด้านท้ายรถดูมีมิติมากขึ้น ติดเบ้ารองมือทรงดาบนะคะอันนี้จะเป็นทรงดาบแล้วก็ติดสติกเกอร์คำว่า Ranger ด้านท้ายให้ด้วยแบบนี้เลย กันชนท้ายนะคะ เป็น roll bar Outlander แล้วกันชนก็ต้อง Outlander เช่นเดียวกันนะคะ จะมีห่วงลากจูงสีแดงอันนี้เลือกสีได้นะคะ แล้วก็แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ ลากจูงได้จริงๆนะ ไม่ได้มีแค่ความสวยงามเท่านั้นนะคะ กันชน Outlander เนี่ยจะมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยแบบนี้เลย ด้านนี้อันก็จะเพิ่มในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันให้นะคะ เป็นของ Ranger เลยแบบนี้เลยนะคะ ชุดแต่งมีให้ลูกค้าเลือกหลายสี คันนี้จะเป็นสีดำด้าน มีสีดำเงาแล้วก็มีสีกาไฟด้วยนะคะ ชอบแนวไหนประมาณไหนก็ลองดูใน Channel Ford By Annie ได้เลยมีลงรีวิวไปค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ครบทุกรุ่นด้วย เนาะเพื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่ตอนนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอนได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะ มีงบประมาณเท่าไหร่อยากได้ประมาณไหนอยากแต่งประมาณไหน ก็จัดให้ได้หมดเลยนะคะ ส่วนเรื่องไฟแนนซ์นั้นมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเซ็นไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะแอนฝากกดไลค์กดแชร์ Channel Ford By Annie ไว้ให้แอนนิดนึงนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการ รีวิวคลิปต่อๆไป สัญญาว่าถ้ามีชุดแต่งสวยๆนะคะ มีรถรุ่นใหม่ๆออกมาแอนจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆเลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวคลิปต่อๆไปของแอนก่อนใครเวลาที่แอนลงรีวิว ลูกค้าที่กดกระดิ่งอะค่ะ จะได้ชมคลิปของแอนก่อนเลย จะเด้งขึ้นมาเลยนะคะ เวลาที่แอนลงรีวิว ก็เผื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำให้แอนมีรีวิวมาถึงทุกวันนี้เนาะขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะ แอนขอรีวิวเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย